ประโยชน์ของดวงอาทิตย์
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราได้รู้จักกับความสำคัญของดวงอาทิตย์กันไปแล้ว น้องๆยังจำกันได้ไหมเอ่ย เรามาทบทวนกันสักหน่อยดีกว่าครับ ดวงอาทิตย์ช่วยให้แสงสว่างแก่โลก ซึ่งแสงจากดวงอาทิตย์ช่วยในการมองเห็น ทำให้เกิดกลางวัน กลางคืน ทำให้เกิดฤดูกาล และมีประโยชน์ต่อพืชในการสังเคราะห์ด้วยแสง เพื่อสร้างอาหารให้กับพืช เมื่อพืชเจริญเติบโตแล้วก็จะกลายเป็นอาหารของคนและสัตว์ นอกจากนี้ความร้อนจากดวงอาทิตย์ก็ช่วยให้ความอบอุ่นแก่สิ่งมีชีวิตบนโลก ช่วยฆ่าเชื้อโรค และใช้ในการถนอมอาหาร ยิ่งไปกว่านั้น แสงจากดวงอาทิตย์ยังใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้อีกด้วยครับเอาล่ะครับ หลังจากที่เราได้ทบทวนและเรียนเรื่องความสำคัญของดวงอาทิตย์กันไปแล้ว เรามาดูกันนะครับ ว่าพลังงานความร้อนและพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์นั้นให้ประโยชน์อะไรแก่เราบ้าง เรามาเริ่มกันที่พลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์กันก่อนเลยครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ซึ่งเป็นวันหยุดของพลอย หลังจากที่พลอยทำการบ้านเสร็จ ในช่วงสาย พลอยจึงเดินออกมาหน้าบ้านเมื่อพลอยเห็นผ้าที่แม่ตากอยู่หน้าบ้าน จึงเกิดความสงสัยและเดินเข้าไปถามแม่ทันที
แม่คะทำไมแม่ต้องเอาผ้าที่ซักแล้วไปตากไว้กลางแดดด้วยล่ะคะ ก็เพราะว่าการนำผ้าไปตากแดดจะช่วยทำให้ผ้าของเราแห้งเร็ว อีกทั้งยังเป็นการฆ่าเชื้อโรคด้วยนะลูก เป็นประโยชน์ของพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ยังไงล่ะจ๊ะ เอ๊ะถ้าอย่างนั้นนอกจากการตากผ้าแล้ว ความร้อนจากดวงอาทิตย์ยังมีประโยชน์อย่างอื่นอีกไหมคะ มีสิจ๊ะลูก ลูกเห็นกล้วยที่ตากไว้ด้านข้างไหม เห็นค่ะ แต่กล้วยนั้นใกล้จะสุกแล้วไม่ใช่หรอคะ แม่เอาไปตากแดดทำไมคะ ก็แม่กลัวว่ากล้วยจะสุกหมดแล้ว เราสามคนพ่อแม่ลูกทานกันไม่ทัน แม่จึงนำไปตากแดดเพื่อถนอมอาหารยังไงล่ะลูก ทำให้ได้กล้วยตากที่เก็บไว้กินได้นานขึ้นยังไงล่ะจ๊ะ แล้วถ้าเรานำปลามาตากจะเป็นการถนอมอาหารด้วยไหมคะแม่ เป็นสิจ๊ะลูก อย่างปลาสลิดทอด ปลาช่อนทอดที่ลูกชอบทานยังไงล่ะจ๊ะ แล้วก็ยังมีปลาหมึกตากแห้งที่แม่ใส่ในแกงจืดด้วยนะ นอกจากนี้แสงแดดก็ทำให้เราอบอุ่นด้วยใช่ไหมคะ ใช่จ้ะลูก ไม่ใช่แค่ให้ความอบอุ่นอย่างเดียวนะ ในช่วงเช้าแสงแดดอ่อนๆจะทำให้ลูกได้รับวิตามินดีอีกด้วยจ้ะ พลอยเข้าใจแล้วค่ะ ว่าทำไมคุณครูถึงให้เด็กๆออกมาออกกำลังกายในตอนเช้า ก็เพราะแสงแดดมีประโยชน์อย่างนี้นี่เอง
คุยอะไรกันเหรอจ๊ะแม่ลูก
อ๋อเรากำลังคุยเรื่องประโยชน์ของดวงอาทิตย์อยู่ค่ะพ่อ
ถ้างั้นก็ดีเลย พ่อจะพาพลอยไปดูสิ่งประดิษฐ์ใหม่ของพ่อ
อะไรล่ะคะพ่อ
นี่ไงจ๊ะ เครื่องมือทำน้ำร้อนพลังงานแสงอาทิตย์ เอาไว้ให้พลอยได้อาบน้ำอุ่นเวลาที่ลูกบ่นว่าหนาวไงล่ะจ๊ะ และเนี่ยก็เป็นเครื่องกลั่นน้ำพลังแสงอาทิตย์ พ่อจะนำน้ำกลั่นที่ได้นี้ไปใส่แบตเตอรี่รถยนต์ แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ของพ่อ
นั่นอะไรคะพ่อ
อ๋อ พ่อลืมบอกไป นั่นน่ะคือเตาพลังงานแสงอาทิตย์ เอาไว้ใช้รวมแสงจากดวงอาทิตย์ ส่งผ่านความร้อนมายังภาชนะ ทำให้อาหารสุก
แล้วเครื่องมือต่างๆของพ่อมันดียังไงล่ะคะ
ก็เครื่องมือต่างๆเหล่านี้จะช่วยประหยัดค่าไฟฟ้า เพราะเครื่องมือเหล่านี้ช่วยรวมและสะสมความร้อนจากดวงอาทิตย์ และนำมาใช้ประโยชน์ตามความต้องการได้
แผงโซลาร์เซลล์คืออะไรคะพ่อ
แผงโซลาร์เซลล์เราจะเรียกอีกอย่างว่าเซลล์สุริยะ มีหน้าที่เปลี่ยนพลังงานความร้อนให้เป็นพลังงานไฟฟ้าจ้ะลูก ตอนนี้บ้านเรามีแผงโซลาร์เซลล์แล้ว อีกหน่อยบ้านของเราคงจะประหยัดค่าไฟฟ้าได้อีกเยอะเลย เพราะเราได้ใช้ประโยชน์จากพลังงานแสงอาทิตย์ยังไงล่ะจ๊ะ
แล้วประหยัดได้ยังไงล่ะคะ
ประหยัดเพราะพลังงานแสงอาทิตย์ได้มาฟรีจากธรรมชาติ แล้วนำมาใช้ได้สะดวกที่สุด เพราะเป็นพลังงานไฟฟ้าที่ได้มาโดยตรง
โอ้โหดีจังเลยค่ะพ่อแล้วมีที่ไหนบ้างคะที่ผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ได้เหมือนบ้านเรา
ผลิตได้ทุกที่ที่มีแสงอาทิตย์ส่องถึงเลยล่ะจ้า แถมยังไม่ก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะ
แล้วเขามีวิธีการทำเกลืออย่างไรคะพ่อ
เริ่มแรกเลย พื้นที่ที่เราจะทำนาเกลือจะต้องอยู่ใกล้กับชายทะเล
เพราะอะไรถึงต้องอยู่ใกล้กับน้ำคะ
ก็เพราะว่าจะสะดวกในการปล่อยน้ำเข้าไปในนาเกลือจ้า และหลังจากเตรียมพื้นที่เสร็จ ชาวนาเกลือจะปล่อยน้ำเข้าสู่นาเกลือ และปล่อยทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน เพื่อให้แดดเผาจนกระทั่งเกลือจะกลายเป็นเม็ดจ้า
พอเกลือกลายเป็นเม็ดแล้วชาวนาเกลือจะเก็บเลยหรือเปล่าคะ
ยังเก็บไม่ได้หรอกจ้า แต่ชาวนาจะใช้ลูกกลิ้ง กลิ้งทับเกลือให้แตกก่อน และหลังจากนั้นเขาจึงเก็บเกลือจ้ะลูก โดยสรุปแล้วการผลิตเกลือจะต้องใช้แสงแดดตั้งแต่เริ่มแรก จนกระทั่งเกลือเป็นเม็ดเลยล่ะลูก
แล้วเขาใช้ระยะเวลาในการทำเกลือนานไหมคะ
ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนลูก แต่ถ้าฝนตกหรือน้ำท่วม ระยะเวลาในการผลิตเกลืออาจจะต้องมากขึ้น
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆรู้หรือไม่ครับว่าเกลือทะเลและเกลือสินเธาว์มีประโยชน์อย่างไร เกลือทะเลมีธาตุอาหารที่สำคัญ เช่นไอโอดีน ช่วยป้องกันโรคคอพอก และช่วยพัฒนาเซลล์สมอง ส่วนเกลือสินเธาว์เป็นเกลือที่ได้จากดินเค็มในภาคอีสานไม่มีไอโอดีน ในปัจจุบันจึงเติมไอโอดีนในเกลือสินเธาว์
ช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่
การนำผ้าที่ซักแล้วไปตากแดด นอกจากจะช่วยให้ผ้าของเราแห้งเร็ว ความร้อนจากดวงอาทิตย์ยังช่วยฆ่าเชื้อโรคได้อีกด้วยครับ การนำอาหารไปตากแดด ถือเป็นการถนอมอาหารวิธีหนึ่ง ซึ่งจะทำให้เก็บอาหารไว้รับประทานได้นานขึ้น อาหารที่นิยมไปตากแห้งได้แก่ กล้วย พริก และปลาหมึก เป็นต้นครับ พลังงานความร้อนดวงอาทิตย์ ช่วยให้ความอบอุ่นแก่สิ่งมีชีวิตบนโลกและแสงแดดอ่อนๆในช่วงเช้ายังให้วิตามินดีแก่เราด้วยนะครับ เตาพลังงานแสงอาทิตย์นำแสงแดดมาใช้งานโดยใช้หลักการสะท้อนแสงไปรวมกันครับ ในการทำนาเกลือจะต้องใช้แสงจากดวงอาทิตย์ตั้งแต่เริ่มแรก ซึ่งเราจะปล่อยเกลือทิ้งไว้นานๆ เพื่อให้แดดเผาจนกระทั่งเกลือกลายเป็นเม็ดนั่นเองครับ หมดเวลาแล้วครับน้องๆ เอาไว้คาบหน้าเรามาฟังนิทานสนุกๆกันนะครับ สำหรับคาบนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ